ครับ เฮามาลองมากอยตั๋วละห้ามนะครับ มันเป๋นจะใดนะครับ ตั๋วละห้ามนะ หันก่อฮะ ก็เหมือนตั๋วละนั่นแหละ แต่มันตั๋วน้อยๆ อยู่ตางบนน่ะนะครับ ก็เหมือน ทำหน้าตี้ก็เหมือนคล้ายๆ ไม้การันต์น่ะนะครับ ในภาษาไทยนะครับ คล้ายๆ กั๋นนะ แต่ในภาษาล้านนานี่มันจะเป๋นก๋านห้ามเสียงมากกว่านะครับ หรือมี ห้ามเสียงนะฮะ ก็หรือถ้าจะไปใส่ก็ในสิ่งตี้มันบ่อยากหื้อเสียงออกนะ หรือยังไงนะ เรามาดูนะครับ ในโบราณแล้วเปิ้นจะใจ๊ในภาษาบาลีนะครับ ลองมาดูนะ อย่างเช่นนะครับ ก๋ำ อย่างอี้ ก๋ำ กัมมะนะครับ กัมมะ ถ้าจะห้ามเสียงตั๋วลุ่มนะครับ ตั๋วลุ่มก็คือเอาตั๋วละห้ามใส่ลงไปนะครับ อย่างอี้นะครับ มันจะห้ามเสียงออก ก็คือออกแค่ก๋ำนะครับ มันห้ามตั๋วลุ่มแล้วนะครับ ห้ามตั๋วลุ่มนะ แต่ถ้าเฮามาใส่อย่างอี้ ในภาษาบาลีมันก็จะต้องอ่านทุกตั๋วนะครับ ก็คือกัมมะนะครับ กัมมะนะครับ ตั๋วนี้มันมะสองตั๋วนะครับ มะมะนะครับ มะซ้อนมะนะครับ นี่นะ หันก่อฮะ มะซ้อนมะนะครับ มะซ้อนมะ เพราะนั้นจะต้องอ่านว่ากัมมะนะครับ ถ้าเฮาใส่ละห้ามอี้ก็อ่านว่าก๋ำนะครับ มันห้ามไปตั๋วนึงแล้วครับ มันเหลือก๋ำอย่างเดียวนะครับ อย่างอี้แหละครับ อย่างอี้แหละครับ อย่างอี้ อ่านว่าจันตะนะครับ ในภาษาบาลีนะครับ จันตะนะครับ จันตะ ถ้าสมมติว่าเฮาใส่ละห้ามตั๋วลุ่มแล้วครับ อ่านว่าจันอย่างเดียวนะครับ อ่านว่าจันอย่างเดียวนะครับ อย่างอี้นะครับ เป๋นละห้ามนะครับ หน้าตี้ของละห้ามก็คืออย่างอี้นะครับ ต่อไป กำตี้เป๋นทั่วไป เป๋นกำทั่วไปในภาษาจาวบ้านนะครับ จาวบ้านนะ อย่างกำตี้มันผิดแผกออกไปจากกฎเกณฑ์นะครับ อย่างนี้นะครับ สมมติว่า อย่างอี้เนาะ กิ๋นนะครับ ในกิ๋นนะฮะ กิ๋น ฮู้จักกิ๋นก็กลิ่นนั่นน่ะนะ กิ๋น อันนี้ถ้าเขียนอย่างอี้อะ ตั๋วนะมันจะอยู่ตังลุ่ม หันก่อครับ ตั๋วต๋ามถูกกฎ ถูกกฎเกณฑ์นะฮะ นะมันจะอยู่ตังลุ่มนะครับ หันก่อฮะ หันก่อฮะ มันถูกกฎเกณฑ์นะฮะ อย่างอี้นะ กิ่นนะครับ กิ่น แต่ถ้าสมมติว่าโบราณเปิ้นมักจะเอาตั๋วละมาก้ำอะครับ ตั๋วละมาก้ำตังลุ่มเนี่ยฮะ แต่บ่ได้ออกว่ากลิ่นนี่บ่ใจ้นะฮะ อย่างอี้นะ ถ้าสมมติว่าอย่างอี้เนี่ย หันก่อฮะ ถ้าเอาตั๋วนะไปไว้ตังลุ่มเนี่ย มันยุ่งปนเปกั๋นไปหมดอะครับ เปิ้นก็บ่เอาอะครับ เปิ้นเอาไว้ตังบนนะครับ หันก่อฮะ เปิ้นเอาไว้ตังบนก็สมมุติว่าไว้ตังบนนี่ มันก็จะต้องเปลี่ยนเป๋นตั๋วละนะ มันเอาตั๋วละมาแตน หันก่อ ต๋ามกฎเกณฑ์นะ มันตั๋วละอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ละตั๋วละตั๋วเนี้ยมันมาอยู่ตังบนนะ ปิ๊กมาอยู่ตังบนนะครับ ปกติแล้วมันจะต้องอยู่ตังลุ่มนะครับ ตั๋วสะกดนะฮะ ทีนี้ตั๋วสะกดมันมาอยู่ตังข้างแล้วนะครับ ทีนี้มันมีปัญหาแล้วก็คือว่า คือจะต้องห้ามเสียงนะ ก็คือเอาตั๋วละห้ามใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็อ่านว่ากิ่น กิ่นเต้ากั๋นนะครับ กิ่น กิ่น อ่านเต้ากั๋นนะ เต้ากั๋นนะ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมาใส่ละห้ามนะครับ ตั๋วนี้นะ แต่ถ้าปัจจุบันถ้าบ่ใส่ก็ได้นะครับ ปกติมันก็ฮู้กั๋นว่า อ๋อ อันนี้คืออย่างอี้ แล้วก็คือตั๋วสะกดก็คือประกอบแล้วก็คือกิ่นนะครับ แต่หื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ กิ่นนะครับ กิ่น อย่างนี้นะครับ อย่างเช่น ก๋ม ก๋ม ก๋มก็มนน่ะเนาะ ก๋ม แต่สมมติว่าโบราณเปิ้นจะเอาละมาก้ำนะครับ ส่วนมากโบราณเปิ้นจะเอาเนี่ย บอกก้ำมาก้ำ ทีนี้เอาตั๋วมะสะกดแล้วครับ มันจะเบี้ย มันจะยุ่งอะ มันอยู่ในลุ่งเนี่ย มันยุ่งอะ เปิ้นก็เอามะไว้บนเหีย เปิ้นเอามะไว้บนนะ ทีนี้ตั๋วสะกดมันก็ผิด เขาเรียกว่าผิดกฎอะนะครับ จากตังลุ่มเอามาไว้ตังบนเหีย เพราะว่ายกเว้นหื้อตังบนอะ ทีนี้ตั๋วมันก็ถ้าป้องกั๋นเข้าใจ๋ผิดนะครับ ป้องใจ๋ผิดก็คือใส่ตั๋วละห้ามเข้าไปนะครับ หรือปัจจุบันก็บ่ใส่ก็ใผก็บ่ว่าหยังครับ ก็บ่ว่าหยัง ก็คือก๋มนั่นนะครับ อ่านเต้าของเดิมก็คือตั๋ว เนี่ยนะ เต้ากั๋นนะครับ เต้ากั๋นนะฮะ เต้ากั๋นนะฮะ เต้ากั๋น แถมกำนึ่งฮะ แถมกำนึ่ง สมมติว่าตั๋วนี้ลอครับ ไม้กุเนี่ย อย่างอี้เนาะครับ สะกดด้วยตั๋วนะมันสุนนะ สุนนะ แต่เปิ้นบอกว่าตั๋วละแตนนะครับ หันก่อ สุน สุนอะ สุนอันนะฮะ แต่ป้องกั๋นเข้าใจ๋ผิดอย่างว่านะ มาอ่านเป๋นสุละได้นะครับ สุละ เพราะฉะนั้นถ้าป้องกั๋นผิดก็ใส่ระห้ามเนี่ย ก็บ่มีใผว่านะ หรือบ่ใส่ก็บ่เป๋นหยังฮะ กำทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าจะใส่ก็ดีนะครับ ทีนี้เฮามาดูนอกเหนือจากกำบาลีกำทั่วไปอย่างนี้ บ่าเดี่ยวนี้มันเอาภาษาอังกฤษมาเขียนนะครับ เมื่อเอาภาษาอังกฤษมาเนี่ย ยิ่งตั๋วการันต์มีนักอะครับ อย่างเช่น R นะครับ R เนี่ยมันมี R การันต์นะครับ อย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องเอาตั๋วละ ตั๋วรอเรือนะ มันละการันต์เนี่ย R นะ ก็เอามาการันต์อยู่ข้างนอกเนี่ย หันก่อฮะ เอา เอาแปลว่าออกนะครับ เอา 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 out out มันมีชื่อเต็มตั๋วมา อ้าว เอาใส่การันต์อยู่ข้างนอก ก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยแหละ อันนี้มันเป๋นภาษาอังกฤษอะครับ ปักนะ ปักหรือพักนะครับ ปัก ตั๋วนี้หันก่อ ตั๋วนี้มัน ถ้าสมมติว่าถ้าใส่ระห้ามมี มันจะไปห้ามตั๋วลุ่มนะครับ เปิ้นก็บอกว่าบ่ใส่เหียก็ได้นะครับ มันก็ปากนะครับ พาด พาด อันนี้มันพากเนาะครับ ถ้าปากมันต้องตั๋วกะนะครับ อย่างนี้นะ ปัก ก็บ่ใส่แล้ว บ่ใส่ระห้ามละ อย่างเงี้ยนะครับ อินเตอร์ อิน บ่ต้องเอาตั๋ววิเศษแล้ว เอาตั๋วธรรมดานะ อินนะครับ อินเตอร์นะ มันเป๋นภาษาอังกฤษอะ อินเตอร์นะฮะ เตอร์มันเสียงสามัญนะครับ มันก็จะเอี้ยนะครับ มันมีตั๋วละ ตั๋วละการันต์นะครับ ตั๋วรอเรือการันต์นะครับ มา อินเตอร์นะครับ อินเตอร์ เฮาก็ลองดูนะครับ ว่ามันก็จะเป๋นลักษณะนี้นะครับ ตั๋วระห้ามนะครับ ลองมาดูนะครับ